สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO JO อย่างครับ
JO ยัง
JO อย่าง
JO2
JO2 นะครับไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่
JO1 เออ
โอ
โอ้ย
้ JO1
บ่ได้ทำคลิปโดนพี่น้องแมน
อันนี้ JO1 อันนี้ JO2
JO2 เออ
โอเค
โอ้ยน้องบ่ได้
บ่ได้หยิบโดนลืม
บ่คลิปโดนครับ สวัสดีครับเสี่ยอาร์ม JO1 official นะครับ
เออ ผมเสี่ยเอ็ม JO2 ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรครับเตรียม
เรามาเก็บบรรยากาศเบื้องหลังเนาะการถ่าย
เบื้องหลัง ครับผม
หนังค่ายออก
ใช่ขอบคุณบอสโจเนาะที่ให้โอกาสได้เรามาศึกษาดูงาน
ใช่ขอบคุณบอสโจที่ให้โอกาส
แล้วก็ดูแลอาหารการกินดูแลที่พักให้อย่างดี
ใช่ใช่ ทุกอย่างดีมาก
ดีมากนะครับ
อืม
พอดีมือนี้ก็เลยได้มา รอฉากนะครับแล้วก็ถ่ายเก็บ
วันนี้ก็ปิดกองแล้วดิ
ปิดกองครับวันสุดท้ายนะครับของคายอ้อนะครับ
ปิดกองวันสุดท้ายแล้ว
ก็ฝากพี่น้องนะครับ รับชมด้วยนะครับ วันที่ 28 สิงหาคมนี้ครับคายอ้อทุกโรงภาพยนตร์นะครับเนาะ ก็วันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศเราก็มาแต่เช้าเนาะ
โหคือแบบ คือเราเห็นการทำงานเนาะของพี่ๆเนาะคือมีความเป็นมืออาชีพมาก
แมนแมนแมน แมน
แล้วก็อย่างของเราก็ จะสามารถนำไปต่อยอดเนาะ
แมนแมนต่อยอดได้
อย่างสิ่งที่เราได้เห็น
ใช่อาจทำ
การทำงานของพี่ๆ
หนังสั้นซีรีส์อะไรอย่างงี้ไหมเผื่อแบบ
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างเราอาจจะเอาไป ปรับใช้กับทีมงานเรา
MV แมนแมนทีมงานเฮา
เอาไปทำ MV ไปทำหนังสั้นในอนาคตของทีมงานไทยรถแห่
แมน แมนแมนหรือว่าแบบเผื่อแบบบอสโจให้ช่วย
ใช่
ก็อาจจะมีได้ถ่ายพี่น้องได้ชมเนาะ
ใช่ใช่
เอา
ก็อย่างที่ผ่านมาก็มีเนาะ
ต่างๆมี
cover
cover นี่
เพลงของ น้องก้อยเนาะ
แทบจะเกือบทุกอันที่บอสโจให้ทำลง
อืม
หลังจากนี้ก็คือได้ cover ได้ถ่าย
อืม
เยอะนะครับ cover ตั้งแต่พี่สุสายใย
อืม
พี่ก้อยชารินี
อืม
แล้วก็ของใครอีกฮะ
เงาะน้อย
เงาะน้อยเงาะน้อยอีกนะครับเงาะน้อยเป็น
งอน้อย งอน้อยก็นี่เป็น
แล้วก็
MV
พี่ผู้ชายอะ
official เนาะ
นะครับ ก็ได้ทำต่างๆแล้วก็ขอบคุณบอสโจนะครับที่ให้โอกาสพวกผมเนาะนะครับ
ใช่
แล้วก็เราไลฟ์สดด้วย
ใช่ใช่อย่างช่วงนี้เราก็ไลฟ์สดเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างล่าสุดนี่เสี่ยอาร์มได้ข่าวว่าเสี่ยอาร์มคือเรา
แมนแมนแมน แมน
เสี่ยอาร์มนี่คือจัดอุปกรณ์มาเพิ่ม
เยอะมากครับเปิดอุปกรณ์เยอะมากครับ
เยอะมากเนาะ แล้วก็ ฝากพี่น้องเนาะติดตาม
ฝากติดตามไลฟ์สด
วันที่26นี้
26 นี้ครับ
เนาะเราจะไปไลฟ์สดที่จังหวัดเลย
ใช่ ที่จังหวัดเลย นะครับ ของสาวน้อยเพลินโชว์
ครับผมใช่
ครับให้พี่น้องชมภาพมุมต่างๆ
ก็ฝากพี่น้องเนาะ
น่าจะครบแล้วแหละ
แมนติชมกันได้กะสิพัฒนาไปเรื่อยเนาะ
น่าจะครบ ไปชมกันได้นะครับ ใช่พัฒนาไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อย
แมน
ๆนี่แหละกะ <coughs> คือว่าต่อยอดได้หลายอย่าง
แมน <laughs> ก็ได้อันนี้โดนแบบพูด
แม่นมันบ่ได้ถ่ายคลิปโดนมันเขินเลยเนี่ยอย่างพี่นี่มันน่าจะ2
แมน แมน
เดือนได้แล้วมั้ง มันบ่ได้ทำคลิปดูนี้มันก็
<laughs> แมน
เขินๆกล้องพี่น้องมันบ่ได้ถ่ายโดนมันยากหลายๆอย่างหลายๆแนว
คือ แต่แล้วเอางี้พี่น้องบางคนเขาถามว่า เออ มาจากเราแบบว่าหายไปใส เราไม่ได้หายเลย
จุดเริ่มต้นอย่างเงี้ย
เอาจริงๆเราไม่ได้หาย
คือจุดเริ่มต้นมันช่วงปีใหม่เนาะก่อนปีใหม่คือช่วงนั้นเนี่ยงานเยอะมากงานแล้วมันวิ่งไม่ทัน
แมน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  ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
งานมัน คือแบบแน่นอะแน่นเอียดเลยเราบัดนี้คนบ่พอ
แมน แมน แมน
ก็เลยได้พากันไปแล่น
เป็นไทยรถแห่ช่วยกัน
แล้วบัดนี้ก็ แม่นพ่อแบบมีมือว่างปุ๊บพ่อก็ไปไลฟ์สดเนาะ
สลับ สลับไปสลับมา
ไปไลฟ์สด
แต่คือเราไม่ค่อยได้ทำคลิปเฉยๆแต่ที่จริงเราไม่ได้ทิ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ได้ทิ้งสาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อยลำเพลินโชว์ ใช่แค่เราไม่ได้ทำคลิปบ่ได้ทีม ไม่
เราอยู่เบื้องหลังตลอดพี่น้อง
ใช่ใช่
อยู่เบื้องหลังตลอดเด้พี่น้อง บอสโจก็
แค่ไม่ได้ทำคลิปเฉยๆ
เรียกหาตลอดแม่นครับถามว่าสำหรับ
อืม
JO1 JO2 นี่คือยังอยู่ปกติพี่น้อง
อืม
เขานี่แหละจะเป็นหลักๆ
แม่นๆอืม
ไม่ได้เป็นหลักหรอกแต่ว่า เราสิอยู่กับ
อยู่คือเก่า ตั้งแต่วันแรกเนาะ
แมนแมน
แบบไหนก็แบบนั้น
ใช่คืออยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมก็คือ
อืม อืม
สองวงนี้ก็คือวงเดียวกันนั่นแหละพี่น้องเป็น
ใช่
DNA เดียวกันไหม
ก็ ก็อย่างช่วงนี้เนาะทุกอย่างก็เริ่มลงตัว เราก็จะจัดสรรเวลา
แมนแมน ใช่แล้วก็
ก็มาวงเรา
เอาง่ายเรากลับมาแล้ว
ไลฟ์สด อ่า
เรากลับมาแล้ว
ใช่เรากลับมาแล้ว สาวน้อยลำเพลินโชว์บ้างแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็จะไปทำคลิปให้พี่น้องดูเนาะ
แม่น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 
ก็ฝากพี่น้องติดตามไว้นำจั่งช่องผมก็บ่ได้ลงก็เดี๋ยวก็สิพยายามหาฤกษ์หาชัยนะช่วงนี้ผมแบบ
ทำคลิปพี่น้อง ใช่ นะ
เขินว่าหยังยังเขินกล้องอยู่ยังบ่ทันได้มี feel พี่น้อง
ยังไม่มี feel เอ้ยมี
แม่นยังบ่ทันได้มี
feel
feel ก็เลยว่า เดี๋ยวให้พร้อมก่อน
แม่น
ช่วงนี้บ่ทันได้พร้อม
แต่ที่กลับมาแล้วแหละกลับมาทำให้พี่น้องได้ชมฝากติดตามด้วยทั้งเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มนะพี่น้องมีแต่ม่วนมีแต่เสียงหัวเราะ
<laughs> แม่นกลับมาแล้วกลับมาแล้วครับพี่น้อง อืม ใช่ แม่นๆครับผม
นะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวถ่ายเสร็จถ่ายขายอ้อเสร็จก็จะได้ลงไปแล้วหามือไปไลฟ์สดเสร็จก็จะมาสาวน้อยเพชรแพงอีกเด้พี่น้องทีน้มายาวเลย
ใช่ อืมี ใช่
อาจจะไม่ได้แบบทุกวันแต่ว่าอาจจะสลับไปถ่ายคลิปที่บ้านบ้างที่วงบ้างเนาะก็ฝากพี่น้อง
ใช่ๆ แม่น ก็ฝากพี่น้องติดตามคือเก่าเนาะ
แมนครับก็คือเราช่วยเหลือวงตลอดเด้
อืม ใช่
พี่น้อง
<coughs>
เรื่องเงินทองเรื่องอะไรคือข้างหลังเลยนะครับยัง
อืม ประเด็นสุดท้ายไปเลย
คือก็บอกก็ทำคลิปหลายคลิปไปแล้วว่าเขาบ่ได้มาแบบว่า
อืม
เอาอะไร
ใช่
แค่เราได้มาทำที่สิ่งที่เราชอบแค่นั้นก็โอเคแล้วครับแล้วมาทำคลิปให้พี่น้องเบิ้งนี่แหละคือการ support นี่แหละคือการกดไลค์กดแชร์คลิปพวกเรา
อืมใช่ๆ ก็อย่าง เนี่ย อืม
นี่แหละคือการ support ที่ดีกำลังใจที่ดีของพวกเราเนาะ
ก็อย่าง Production นี่คือเป็นงานหลักของพวกเราเนาะเป็นสิ่งที่พวกเราทำมาตั้งแต่ก่อนก่อตั้งไทยรถแห่เลย
แม่นแม่นแม่น ใช่ครับใช่ครับใช่
ก็คือพวกเราทำตรงนี้มา แล้วจนได้มีไทยรถแห่
ใช่ ใช่ใช่
แล้วจนได้มาเจอบอสโจได้มาเจอสาวน้อยได้มาเจอทุกคน
แม่นแม่น
พ่อบอสโจอีหล่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่น วันนี้ลาเข้าฉากเด้อ
เมื่อกี้ก็อีหล่าเข้าฉาก
แม่ ก็นี่แหละพี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถนัดก็คืออะไรที่ช่วยเหลือบอสโจได้ก็ช่วยอย่างเช่นโปสเตอร์บางอันแล้วก็
อืมก็คุยกันแล้ว อืม ใช่ อืม
cover หรือว่าอะไรต่างๆ
อืมใช่ๆอย่างตัวนี้คือเราถนัดเราก็
แล้วก็ แมนแมนเห็นว่าช่วงปิดวงช่วงหลังปิดวงแล้วจบฤดูกาลแล้วน่าจะได้มาถ่ายซีรีส์บ่อยเพราะว่าหนึ่งมันปิดแล้วมันตรงกันไหมว่างตรงกันเพราะว่ามันเข้าพรรษาไหม
ช่วยบอสโจไป อืม อืม ใช่ๆ ช่วงนั้นว่าง ไม่มีงานไม่ค่อยมีงานกัน
ไม่มีงานไม่มีงานก็สามารถน่าจะได้มายาวๆเนาะมาทำซีรีส์มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดอีหยังให้พี่น้องได้ชมเบิ่ง
อืม แม่น
แน่นอนนะครับวันนี้ก็มาแถลงการ
ใช่
ว่าแบบกลับมาแล้วนะเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มกลับมาแล้วนะครับ
อืม ผมกลับมาแล้ว
ผมกลับมาแล้วพี่น้อง
ก็จั่งพี่น้องในคลิป
แต่เอาจริงๆบ่ได้ไปไสเด้
บ่ได้ไปไสก็อยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ม่อๆแมะๆเนี่ยครับแค่บ่ได้เฮ็ดคลิปซื่อๆอา
ก็คืออย่าง อาทิตย์ละครั้งเราก็เจอกันนะอาทิตย์ละครั้งแต่อาจจะไม่ได้เจอบ่อยในช่วง
ใช่ๆอาทิตย์ละ 2ครั้งพู้นแหล้ว2-3ครั้ง
แมนแมนแมน
เราอะเจอกันบ่อย
เราเจอกันบ่อยแต่ว่าหมายถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อา ใช่ๆแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อาจจะเดือนละ 3-4 ครั้งแต่รอบนี้อาจจะมาถี่หน่อย
ใช่ อืม
มาเร็วเพราะว่าอาจจะมีช่วงว่างก็จะมานะพี่น้องแต่
ใช่ๆ
อันไหนที่ใกล้หรือไม่ไกลไปเราก็สามารถไปได้ก็ไป
อืม
แต่จะให้แบบว่าตอนช่วงเข้าพรรษาที่ว่าไปตลอดเลยอันนั้นมันบ่ได้พี่น้องเพราะว่าหนึ่ง
เพราะว่าช่วงนั้นมันว่าง
แม่งช่วง
งานวงเราก็ว่างด้วย
ใช่ช่วงนี้มันมีงานวงเข้ามาแล้วก็งานคิวมันอันนั้นกันก็เลยว่า
อืม
ต้องแบ่งสายแบ่ง ดูแลเนาะก็เลยไม่ได้มาแต่ตอนนี้จะมาทำคลิปพี่น้องได้ชมแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับบอกเลยมวนกรุบ
ใช่ อืม ม่วนกรุบ <laughs> ม่วนคือเก่า
แน่นอนพี่น้องเนาะนะครับ เอาซ้ำนี่ละ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าฟ้าว ตอนนี้ครับพี่น้องตอนนี้ครับก็ กำลังถ่ายซีนต่อไปเนาะ
แมน
ก็เขาจะงดใช้เสียงตอนนี้ก็สิเสียงค่อยจักหน่อย
แมน
เดี๋ยวเราก็คุยกันต่อจักหน่อยก็จั่งพี่น้องได้รู้นะครับว่าผมกับเสี่ยอาร์มเนี่ยช่วงนี้ก็ได้ไปช่วยไลฟ์สดสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ
แมน
แล้วก็ไปๆมาๆนะครับพี่น้องแต่ว่า
ใช่
วันที่26นี้ สิมีความแตกต่างแน่นอนครับเพราะว่าเราได้เสริมอุปกรณ์ไปเนาะบ่ว่าสิเป็น
ใช่ครับ
switcher แล้วก็
หลักแสนเด้
เลนส์กล้องใช่หลักแสน
ตอนนี้หลักแสนเด้พี่น้องแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ครบอีกเด้
อืม แล้วก็
สั่งของมาเพิ่มอีก
อีกอย่างหนึ่งก็พี่น้องหลายๆคนอาจจะบ่รู้ไลฟ์สดเนี่ยพวกเราไลฟ์มาตั้งแต่5 6 7 ปีที่แล้ว
โอ้โหใช่
แต่แค่คือตอนนั้นเนี่ยพวกผมบันทึกแล้วก็ไลฟ์
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้เอาจริงเอาจังทางด้านนี้แบบไม่อยากคือทำแค่ของตัวเองเอางี้เถอะ
ไลฟ์รถแห่ไหม แมนแมน
แต่ไม่ได้มีความคิดที่ว่าอยากจะไปนู่นนี่นั่นไปถ่ายวงอื่นอย่างเงี้ย
แมนแมน ใช่ไม่แน่พี่น้องไปดูในเพจไทยรถแห่อีสานมักลำก็ได้
คือ แม่นแม่น ก็คือไลฟ์มานานแล้ว
แม่นคนชมเบิ่ง20
อืม
ล้านคนไหมพี่น้องคนย้อนหลังนะ
อู้แต่กี้คนเบิ่งทุกคนเบิ่งไลฟ์เราไทรถแห่นี่หมื่น เนาะแต่ก่อนไลฟ์เป็นหมื่น
ใช่ใช่เยอะเยอะสุด20,000 30,000แล้ว
ใช่ๆ 20,000 30,000
แล้วก็หลักพันนี่คือยืนระยะเลย
ใช่แล้วก็ไลฟ์เสร็จปุ๊บ
ไลฟ์ธรรมดา
เพิ่งเด้งมานี่เนาะ
ใช่
20-30 ล้านวิว
ใช่ใช่ยิ่ง20
อา
20 30 ล้าน
นี่แหละคือแบบโอ้แต่ก่
ไลฟ์สดรถแห่ชมหลาย
อนมัน
เอานี่แหละพี่น้องก็ถือว่า
อืม
เขาเคยมีประสบการณ์แล้วนะครับแต่เป็นรถแห่แต่นี่มาไลฟ์สเปคที่มันใหญ่ขึ้น
ใช่ ใช่ๆ
เป็นหมอลำพี่น้องหลายๆอย่างบางที่เน็ตเอยอะไรเอยเพราะว่าคนมันหลายเด้
อืม ก็ต้องใช่เราก็ต้องปรับต้องศึกษา
แม่นคือรถแห่น่ะ
พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
รถแห่เน็ตมันไม่ต้องอันนั้นก็ได้เพราะว่าคนมัน
อืม คนเขาไม่ได้เล่นคนเขาเต้น
คนเขาเต้นแต่ว่าหมอลำนี่คนเบิ่งเล่นหลาย
อืม ใช่คนเขาเล่น
แล้วพื้นที่มันมีแต่แบบว่า
มันแออัดเลยอะ
แม่นแออัดแล้วแบบคนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะก่อนช่วงประมาณ3
อา
ทุ่มอย่างงี้มันจะเน็ตจะ drop เพราะว่าคนจะนอนแล้วแหมพี่น้องบางคน
ใช่ๆ กว่าเน็ตจะแบบไหลๆก็เที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืนครับเที่ยงคืนคือจบโชว์แล้วไหม
อา แม่นจบโชว์แล้ว
อา
อืม
เลยว่าอาจจะแบบว่าติชมเบิ่งพัฒนา
แต่ว่าเราก็สิ พัฒนาไปเรื่อยๆ
ไม่การันตีว่าเฮ้ยสะดุดไหมเรื่อยแต่ว่า
อืม อืม
คือทุกงานคือพยายามไม่ให้สะดุดแน่นอน
ใช่แต่
อย่างหลังๆมาก็ไม่ค่อยสะดุดเดะ
อืม
ยังดูได้
ใช่ๆ
ปกตินะครับยังไหลลื่น
ก็อย่างที่ผ่านมาเนาะเราก็แต่ละงานเราก็จะเห็น ข้อบกพร่องหรือว่า สิ่งที่มันทำให้เราแบบสะดุดมีปัญหา
แม่นแม่นแม่น
เราก็แก้ไขไปทีละข้อแล้วตอนนี้
แม่น
แล้วก็ อีกหน่อยก็อย่างเรื่องเน็ตนี่อนาคตเราก็จะไม่อนาคตสิอาร์มเพิ่งสั่งไป
ใช่ครับ
ไอ้ตัวยิง Wi-Fi
แม่น
ทีนี้อนาคตก็สิ ไม่รู้ว่าของจะมาถึงตอนไหนนะพี่น้องก็อนาคตก็อาจสิแบบไม่สะดุดแล้ว
ใช่ ไม่สะดุดแล้ว
คันแม่นแบบ ในละแวกใกล้ๆมี Wi-Fi
มี มี Wi-Fi
ที่ยิงถึงจุดเรา
ใช่ใช่
ไลฟ์สดก็สิชัดแจ๋วเลยพี่น้อง
ใช่ๆชัดเจน
เนาะก็ฝากพี่น้องนำอืม
ครับฝากติชมฝากแล้วก็ฝากให้กำลังใจหนึ่งสิ่งนี่คือการแชร์เนาะ
ใช่ ใช่ จุดประสงค์หลักของเราก็คือ อยากยกระดับสาวน้อยเพชรเอ๊ยสาวน้อยลำเพลินโชว์
ใช่ ครับ
อยากให้สาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ
มากขึ้นใช่อันนี้คือเป้าหมายเรา
เพราะว่า ใช่เป้าหมายเราก็คือแบบ
ทั่วโลกเลยเดะ
แม่นทั่วโลกใช่เพราะว่า
FC จากทั่วโลก
FC จากต่างประเทศก็หลายเนาะ
แม่นๆๆๆ
แม่น อู้หลายเดะหลายมากอืม
คือมาเฮ็ดฟรีเดะเพราะว่าเฮ็ดฟรีอีหลีพี่น้องเป็น 10ไลฟ์แล้วนะถ้าไปนับดูเป็น10กว่าไลฟ์แล้วพี่น้อง
อืม ใช่ๆ10 กว่าแล้ว
คือบ่ได้แบบเฮ้ย
อืม
นู่นนี่นั่นหรือจั่งใดแม่น
สอดแจ้ง เมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณ7ปีที่แล้วพี่เคยถ่าย
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยเนาะเรานี่แหละเราไปถ่ายสอดแจ้ง
ใช่แม่น โบโอ้โฮอาญะ
ออกเลยพี่น้องสมัยแต่กี้ถ่ายงานเดียวบอกเว้ากันเลยว่าอุ๊ยบ่เอาอีกแล้ว
แต่ซุมื้อนี้คือรู้สึก
สอดแจ้งซุมื้อนี้คือแบบชิลแล้ว
ชิล
เออก็คือสอดแจ้ง
พอได้ทำคือแต่ว่า
ประเด็นคือ
บางงานน่ะถ้าเกิดมันไม่ใช่ถ้าเกิดไม่ไกลมากอย่างเงี้ยเราก็สามารถสอดแจ้งได้
พวกเราสอดแจ้ง อืม ใช่ๆ
แต่ถ้าเกิดนั้นเราต้องเดินทางกลับเนาะแล้วก็
ใช่ๆอย่างบางทีเรามีงานเนาะ
ใช่ๆๆ
เรามีงานต่อเราก็ต้องประมาณตี 2อย่างเงี้ยจบโชว์
ใช่ๆๆจบสักฉาก 3
สักลำเรื่องสักฉาก2ฉากเนาะ
2ฉาก3 ฉาก
เราก็จะกลับกัน
ครับ
นี่แหละก็วันไหนที่แบบเราว่างเราก็
ว่างจริงๆก็จะสอดแจ้งให้พี่น้องชมเบิ่งแม่น
ใช่สอดแจ้ง ประเด็นคือตอนนี้คือแบบของเราก็ทีมงานเรานี่กะเดียวเนาะของเรายังเป็นแบบทีมเล็กๆอยู่เนาะ
แม่นๆคนไปบ่หลายก็ 4คน 5 คน
แม่นคนบ่หลายแม่นไลฟ์บ่หลาย
แต่แต่กี้นี่มี 2-3คน
อย่างแรกๆเราไลฟ์2คน3คน
2และทั้งรูปภาพทั้งบินโดรนทั้ง
ใช่ทั้งรูปทั้งบินโดรนแล่นหมุนหน้าหมุนหลังพี่น้อง
แม่นๆ
ครับผม
ทั้งเน็ต
แม่น
กระตุกผมก็ปวดหัว
ใช่ <chuckles> คือมันเอาหลายอย่างเออ
พวก แม่นของพี่เอ็มจะบินโดรนถ่ายรูปของผมจะเป็นพวกซอฟต์แวร์ทั้งหมด
ใช่ ใชๆ
พวก่ทั้งเน็ตทั้ง
ก็คือ
ภาพให้พี่น้องชมออกจอ
แบ่งหน้าที่กันช่วยกันเฮ็ดคนละอย่างอืม
แม่น แม่นแล้วก็หลักๆคือพี่ดาวนี่
อืม
อันนี้จะเป็นไลฟ์มาตั้งแต่แรกๆเลย
อย่างช่วงนี้เนาะ
เสียสละแม่พี่น้องเป็นทีม JO ที่เสียสละอีหลี
อืมก็จะมีดาวนี่
บ่ได้มาเฮ็ดเอาโล่เฮ็ดอิหยังเดะพี่น้องอันนี้คือ
มีดาวนี่กับเจ๊หมูเนาะมาช่วยเราที่มาช่วยเรา
แม่น แม่นแม่นคือเหตุผลคืออยากให้สาวน้อยเพลินโชว์มีงานเยอะขึ้นมีภาพที่ดีเยอะขึ้น
2คนนี้ ก็คือคนคือกันเดะเจ๊หมูกับดาวนี่นี่คนคือเรา
แม่น ใช่ๆใจได้พี่น้อง
คือแบบใจแบบได้เอาเว้าง่ายๆเลยใจได้
ใช่ก็ฝากไปติดตามนำเนาะ
อา อืมแม่นๆ
เออเอา ก็น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปอีกให้พี่น้องได้ชมนะครับวันนี้
อืมประมาณนี้ แม่นอัปเดตให้เรื่อยเดี๋ยวผมก็
เลยได้บอกว่าเรากลับมาแล้ว
แม่นๆ
เรากลับมาแล้วแต่ที่จริงเราไม่ได้ไปไหนเราอยู่เบื้องหลังอยู่ตลอดพี่น้อง
แม่นครับผม คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ครับเข้าไปคอมเมนต์ช่องผมคลิปล่าสุด คอมเมนต์ให้ผมแหน่ว่าทำคลิปได้แล้ว
กี่ปี ครับทำ <laughs> ตั้งแต่มีกำลังใจนะ
<laughs> พอ แม่นๆๆพอแบบเออพอแบบยังว่าแบบพี่น้องบ่ทันได้ลืมกันอิหยังประมาณนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องนำครับผม
อา แม่น ครับโอเค
ฝากด้วยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้ง2ช่องนะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้
ครับให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับสำหรับคลิปนี้ปังๆมารวยๆครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ